เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้ 39,000 บาทเท่านั้นเอง เครื่องเกียร์ดีสีสวยครับแม็กสวย รถพร้อมใช้ครับรถบ้าน ใช้น้อยนิสสันซันนี่นีโอปี 2003 เครื่อง 1.6 เกียร์ออโต้ ไม่เคยแก๊สนะครับเครื่องสดๆเลยเครื่องดีเกียร์ดี บอดี้สวยเดิมๆบางๆไม่มีชนหนัก เล่มครบภาษี68นะครับภาษีกันยา68ภาษียังไม่ขาดครับ 39,000 บาทครับคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับมาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฝากกดถูกใจให้ด้วย ใช้น้ำมันล้วนครับแอร์เย็นเจี๊ยบภายในยังสวยเบาะหนังเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าตัดลายไม้ด้วยครับสวยหรู VIP ช่วงล่างแน่นเลี้ยวสุดไม่ดัง 39,000 บาทครับพิกัดดูรถอยู่สระบุรีเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยครับ นัดดูรถนัดทดลองขับหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยสวัสดีครับ